กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับดีไนท์นะคุณผู้ชมนะฮะดีไนท์นะหลับอย่างสบายหลับอย่างปลอดภัยต้องดีไนท์นะฮะหลับลึก
ครับ
หลับอย่างมีความสุขต้องดีไนท์คุณผู้ชมนะสารสกัดเอ๊ะมันหลับได้ยังไงพี่เต๋าคะมันเหมือนยาแก้แพ้มันไม่เหมือนนะคะยาแก้แพ้นั้นป๊อกนะคะแล้วหลับแต่ตัวนี้เขาจะทำให้เราค่อยๆหลับนะฮะ
อืม
เพราะว่าเขาใส่สารสกัดก็คือ L L-Theanine มันจะออกฤทธิ์คล้ายๆนะคะแต่ไม่เหมือนนะคะคล้ายๆกัญชง
ครับ
รู้สึกผ่อนคลายทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วง่วงนอนที่แรกก็ไม่เชื่ออีโอมหรอกค่ะกินไปสองเม็ดดิฉันถึงได้รู้ว่าออกเขาหลับจริงนะฮะ
อ่า อ่า
สารสกัดอีกหนึ่งตัวก็คือกาบา
ครับ
จะออกฤทธิ์กับสมองของเรานะคะสมองของเราเนี่ยเวลามันหลับลึกๆไปเสร็จปั๊บเนี่ยร่างกายของเราจะผลิตสารตัวหนึ่งออกมาชื่อว่า growth hormone ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายของเราก็ถึงได้หมอหมอถึงได้บอกว่าให้นอนเวลาไม่สบายให้นอนพักเยอะๆ
ใช่ครับ
ให้หลับเยอะๆเพราะว่าเวลาเรานอนเยอะๆเนี่ยร่างกายมันจะซ่อมร่างกายด้วยเองตัวเองเนี่ยอัตโนมัตินะฮะ
อืม
แล้วก็มันจะลดความเครียดลดความกังวลต่างๆบางคนก็เครียดเรื่องงานบางคนก็เครียดเรื่องเงินบางคนก็เครียดเรื่องความรักนะคะก็เนี่ยมันจะลดความเครียดสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือสารสกัดวิตามิน บี สิบสอง ดูแลระบบประสาทของคุณด้วยความจำจะดีนะฮะไม่ขี้หลงขี้ลืมนะฮะแล้วก็ดีไนท์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมนะฮะทำให้คุณนอกจากหลับสบายแล้วเนี่ยมันยังปกป้องร่างกายของคุณเนี่ยที่มันสึกหรอออกไปเนี่ยซ่อมแซมกลับให้มันมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ดีไนท์มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับ อยากได้โปรจากดีไนต้องแคปหน้าจอเราเลยนะครับ หนึ่งกล่องมี สิบ แคปซูลด้วยกันโปรวันนี้ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคาพิเศษนะฮะเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นแถมส่งฟรีด้วยนะครับ ใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม นะครับ หรือที่อีกหนึ่งช่องทางครับ มุมขวาหน้าจอขึ้นแล้วที่ ไลน์ แอดพิมพ์ แอดไซน์ ตามด้วยดีไนนั่นเองนะครับ เพราะดีไนนั้นดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนะครับ
อืมนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยฮะ
เราไปดูคุณทอยทอยดีกว่านะครับ ปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญามีนบุรีสองเนี่ยนะครับ เป็นโจทยื่นฟ้องทางด้านของนายธนพัฒน์หรือว่าทอยทอย ต่อศาลอาญามีนบุรี ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญาโดยบรรยายฟ้องว่านะครับเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางคืนก่อนเที่ยง ก็จำเลยได้ใช้อาวุธนะฮะมีดปลายแหลมยาว รวมด้ามเนี่ยประมาณ เก้า นิ้วแทงไปที่นางสาวชันสรันนะครับชัสรันนะฮะที่บริเวณหน้าอกเป็นอวัยวะสำคัญหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย เหตุเกิดที่นะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
แต่ว่าแม่
ตำรวจก็มีการจับจำเลยได้พร้อมยึดอาวุธมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด และก็เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีแดงหนึ่งตัวนะครับ งานนี้เองนะครับทางด้านของวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเอง ศาลอาญามีนบุรีเนี่ยมีการเบิกตัวจำเลย ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี มาสอบคำให้การผ่านจอภาพ จำเลยก็ให้การปฏิเสธนะครับ นี่เป็นการอัปเดตมาที่ศาลอาญามีนบุรี และก็มีการนัดตรวจพยานหลักฐาน รวมถึงนะครับกำหนดวันนัดสืบพยานวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ค่ะ
ที่จะถึงในปีหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ
งานนี้เองก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าการปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ทุกข้อกล่าวหานะกับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป
ค่ะ
อันนี้เป็นการอัปเดตและกันที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันเพราะหลายคนบอกเอ๊ะทำไมทอยทอยเงียบไปเลย
ค่ะ มันไม่เงียบเขาอยู่ในเรือนจำ
เออ อืมก็อยู่ในเรือนจำแล้วมันจะมีข่าวอะไรแล้วเนาะเออ
กระบวนกระบวนการกระบวนการก็จะเป็นทนายความอัยการนะคะแล้วก็ศาล เขาก็จะต้องทำกันการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามันก็เป็นเทคนิค
อือฮึ
เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะของของของทนายความ
ครับ
ทางฝั่งทอยทอย เขาก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนว่าเออมันมันเราก็ไม่รู้ว่ามันพูดยากเพราะเราไม่ได้อยู่ในสถานที่
ครับ
อีพวกที่ไปด่าเขาหรือพวกที่ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่านะคะเพราะว่า ทุกคนไม่มีใครเห็นในบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้ความจริงมีสองคน
อืม ครับ อืม
ก็คือน้องที่น้องผู้หญิงกับทอยทอย
ครับ
อ่ะน้องผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเขาเสียชีวิตไปแล้วนะแต่อย่าลืมนะว่าเสียชีวิตถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้แต่ศพโกหกไม่ได้
อือฮึ ครับ
ศพโกหกไม่ได้
ใช่
นะคะ
การชันสูตรแพทย์คือตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ
เขาโกหกไม่ได้หลายคนบอกว่าเนี่ยตายไปแล้วจะไปรู้ความจริงได้ยังไงจำไว้นะคะศพโกหกไม่ได้
ครับ เออ ครับ
นะคะส่วนทอยทอย จะว่ายังไงอันนี้ก็เป็นเทคนิคของทนายเขาเทคนิคของของฝั่งทนายน้องทอยทอยเขา
อือฮึ ครับ
เราก็จะมาติดตามดูกันต่อไปเพราะว่าเวลาเขาพิจารณาคดีเขาก็ไม่ได้บอกเรานะเขาก็ไปเขาก็จะรู้กันเอง
อยู่กันภายในระบบกระบวนการของเขา
อยู่กัน ใช่บางทีก็ศาลท่านจะให้เราไปฟังแต่ว่าตอนหลังๆศาลก็จะไม่ให้ไฟฟังนะครับเพราะว่า
เออ
ทางศาลทุกที่ในประเทศไทยเขาก็จะอ่าเขาเรียกว่าวิตกกังวลในเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเปิดประเทศแล้วก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังกลัวเขาก็จะจำจำจำกัดคนที่จะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเนี่ยเขาจำกัดนะ
เท่าที่จำเป็น
ส่วนใหญ่ไม่เกินสองคน
อืมโอ้โห
อืมไม่เกินสองคน
พวกนักของนักข่าวก็อย่าหวังเลย
อย่าหวังได้เข้าไปนะครับเพราะว่าท่านก็กลัวโควิดทุกคนก็กลัวโควิดกันหมด
ครับ ถ้าอย่างนี้นักข่าวจะไปทำจริงๆก็ต้องรอทนายออกมาพูด
รอนะไม่รอหน้าศาล
แล้วหน้าศาลอ๋อแล้วก็สัมภาษณ์ยื่นไมค์กันไป
รอหน้าศาลค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
อ่านี่ก็เป็นการอัปเดตนะฮะ
เคยขึ้นศาลไหมคะ
ไม่เคยเคยแต่แบบขึ้นศาลพระภูมิอะ
เหรอคะ เคยโดนไม่ใช่โดนคดีนี้ไม่ใช่เหรอ
คดีอะไรอะ
แต่งหญิงในที่สาธารณะ
มันผิดกฎหมายยังไง
ผิดกฎหมายเพราะว่ามีคนบอกว่ามันเป็นอ่าเป็นที่รำคาญตาของประชาชน
<laughs> เป็นที่แค่ที่รำคาญเนี่ยขึ้นศาลเลย
แต่งหญิงคือแต่งหญิงนะแต่ว่าเดินเปลือยกายเปลือยกาย
เบยกาย แล้วมาแต่งยังไงอย่างนั้นนะ
ก็แต่งหญิงเป็นแต่งผู้หญิงแต่แต่งหน้าแต่งผมเป็นผู้หญิงไงแต่เดินเปลือยกาย
เออ ไม่ได้ใส่นุ่งผ้านุ่งผ่อนอะไรเลย
เออโดนข้อหาอนาจารแล้วก็แต่งหญิงในที่สาธารณะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
อย่างนี้โดนปรับเท่าไหร่ข้อหาแบบนี้
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
แต่ถ้าเกิดโอมเป็นคนบ้าเนี่ย
เออ
ก็ก็ยกไปเพราะว่า
ยกไปถือว่าไม่ผิด
ไม่ผิดเพราะโอมสติไม่ดี
เออแต่ต้องมีบัตรยืนยันนะ
ต้องมียา
อุ้ยแต่ถ้าบางคนมันไม่มีไงบางคนไม่มีทำไงวะแม่
เขาอุ้ยเขาดูคนเดี๋ยวนี้เขา
เออเขาดูออกเนอะ <laughs> มันมันดูออกว่าใครแบบ
เขาดูออก บ้าจริงบ้าปลอมเขาดูออก
เดี๋ยวอย่างพวกไปเอาดอเงี้ยแล้วอ้างไง
ก็โดนปรับ
โดนปรับไหม
โดนปรับห้าร้อย
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจ outdoor โดนปรับเท่าไหร่พี่เต๋อไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดิฉันก็ไม่เคยมีพฤติกรรม outdoor ค่ะ
เหรอแต่มีความรู้
ใช่ค่ะ แต่มีความรู้เพราะดิฉันมีพฤติกรรม indoor ค่ะ
เออ indoor
indoor แล้วก็
ว้าย
ถูกไหมคะ
น่าเกลียดพูดอย่างนี้ได้เองคุณแม่
เซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะอีรัน เดี๋ยวเขาเล่นเราอีกนะเออ
<laughs> ลำบากเขาอีกเดียวนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่าครับคุณแม่อดีตนางเอกชื่อดังอย่างคุณเอ๋อัจฉรานะครับ
เออ ปลาบูทอง
อ่านะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยคุณเอ๋อัจฉรารอดชีวิตหวุดหวิดเผยภาพหน้าขาเนี่ยบวม สี่สิบสอง วันเลยนะฮะเพราะเมื่อล่าสุดเองเมื่อสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเธอได้ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวอ่าอัจฉราทองเทพเผยภาพใบหน้าแล้วก็ขาที่มีอาการบวมพร้อมกับเล่าอาการป่วยที่ต้องเผชิญว่าเนี่ยตอนนี้เอ๋กลับแล้วค่ะเอ๋กลับมาแล้วนะรอดชีวิตแบบหวุดหวิดอีกรอบ
โอ้โห
สี่สิบสอง
จาก
วัน
จากคนขาสวยๆดูสิ
นะสี่สิบสอง วันบนเตียงผู้ป่วยมาเป็นแพ็กเกจพร้อมกันเลยหัวใจวายเฉียบพลันเส้นเลือดตีบและก็รวมถึงโรคของไตวายเฉียบพลันอีก
เออ เออ เออ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เยอะมากหรือจะเป็นเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะ เอส แอล อี กำเริบทั่วร่างกาย
เออ
ลำไส้อุดตันอักเสบความดันสูงขาเน่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงโอ้โห
เออ
คนคนเดียวมาเจอโรคลุมเล้าขนาดนี้นะฮะรอดมาได้เนี่ยถือว่ามีบุญมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนติดแฮชแท็กนะขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลสถาบันทำการรักษารวมไปถึงกำลังใจจากทุกคนนะฮะบอกว่ากราบขอบคุณทีมหมอทั้งเจ็ดท่านที่ต่อชีวิตให้เอ๋ในอีกรอบนะคะขอบคุณน้องๆพยาบาลทุกคนเลยขอบคุณเพื่อนติ๊กที่เฝ้าโรงพยาบาลตลอดเกือบสองเดือนที่ผ่านมา
ตกลงเฝ้าเอหรือเฝ้าโรงพยาบาล
ฮะ
เฝ้าเอหรือเฝ้าโรงพยาบาล
เฝ้าที่โรงพยาบาล
เออมึงพูดได้ถูกว่าเฝ้าโรงเฝ้าโรงพยาบาลกูก็นึกว่า
เออ ขอบคุณเพื่อนติ๊กไงที่เฝ้าที่โรงพยาบาล
ติ๊กไปเฝ้าโรงพยาบาลแล้วติ๊กติ๊กไม่เฝ้าเอเลย
เออก็ดูแลมาสี่สิบสองวัน
ค่ะ
ก็เกือบสองเดือนแล้วเนาะบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วค่ะงดเยี่ยมนะคะเพราะว่าเอ๋ไม่มีภูมิเลยกลัวเรื่องของการติดเชื้อโควิดอีก
ค่ะ ค่ะ เนี่ยบ้านเธออยู่ตรงนี้เองเธอมีแต่ไม่รู้เวทีมวยยังอยู่หรือเปล่า สาวนครศรีธรรมราชเป็นอดีตมิสทีนไทยแลนด์นะคะเป็นนางเอกเรื่องปลาบู่ทองโอมยังไม่เกิดอืมเอ๋อัจฉราทองเทพ
ครับ อืม อืม
นะคะ
โอมอะเกิดมาทันปลาบู่ทองเวอร์ชั่นแรกในชีวิตเลยก็คือเวอร์ชั่นของมีนพิชยา
อ๋อ
ใช่ไหม
นี่แรกแล้วเหรอ
ไม่ของโอมไงแรกเวอร์ชันแรกที่ดูในช่องเจ็ดไงแต่ว่าถ้าเก่ากันนั้นนะก็คือก็เกิดไม่ทันไงอย่างที่อย่างของคุณเอเองก็ไม่ทัน
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ เกิด สองสองอะไรนะ
สามแปด
โอ้โหอีโอม
ทำไมอ่ะ
มึงนี่พลาดไปหลายอย่างนะมึงน่าจะเกิดให้เร็วกว่านี้เนาะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพลาดไปหลายอย่างเลย
เช่น
ผู้ชาย
เฮ้ย ไม่ใช่ดิอย่างนั้น
เออไม่ตอนเลย
ไม่เอา เมื่อวานบอกในไลฟ์แล้วไงเออ
โอ้มึงเพ้อเพ้อเจ้าเถอะ
<laughs>
กูรู้เลยว่ามึงอ่ะ
ทำไม
หากูเห็นเงาผู้ชายอยู่ในไลฟ์มึงด้วย
ไม่มี
แล้วบอกว่าพี่โอมครับถุงยางอยู่ไหนกูกูได้ยินเสียง
โอ้โห
กูได้ยินเสียง
โอ้โหขนาดนี้คุยกันอยู่หน้าจอยังบางทียังฮะยังเฮอะเลยแหนอยู่ในไลฟ์ทำมาเป็นหูดี
ได้ยินเสียงพี่โอมครับถุงยางอยู่ไหนอ๋ออยู่ในตู้อยู่ในตู้เออแล้ว
เออ เออ
เค วาย ล่ะครับ
ไม่มีมีแต่แม่ไปคอมเมนต์คนก็ตกอกตกใจหมดว่าใครเนี่ยมาคอมเมนต์แบบนี้
เออ เออ
ทำสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืมไม่ต้องมีแล้วล่ะเฉพาะเฉพาะบึงฉวางเขาก็รู้กันทั้งบึงแล้วมึงอ่ะ
ไม่
อ่ะต่อ
ไม่ใช่อันนี้ก็จบแล้วที่คุณเอกคุณเอกก็บอกว่าขอบคุณแล้วก็อ่าแบบมีแฟนคลับ
ไม่กูรู้แล้วแล้วไงต่อแล้วมีข่าวอื่นต่ออีกไหม
ไม่มีแล
จ้บแล้วเหรอ
วจบแล้วจบที่คุณเอ๋รอดยังบุดวีด
อ่ะจบเอนะเออนะคะอ้าวเดี๋ยวเราฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีไนท์นะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ไม่หลับนะฮะนอนไม่อิ่มนอนไม่เต็มตื่นมันทรมานนะมันทำอะไรแล้วมันไม่มีสตินะมันขับรถก็ไม่มีความสุขมันง่วงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องหลับอย่างมีความสุขนะฮะหลับให้ลึกถึงแปดชั่วโมง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าสารสกัดเขามีสาร แอล ที อานีนนะฮะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงช่วยผ่อนคลายสารสกัดจากกาบ้านะคะจะช่วยทำให้ร่างกายหรือสมองของเราเนี่ยผลิตโกรทฮอร์โมนออกมาลดความกังวลนะฮะทำให้หลับคนที่หลับยากๆเนี่ยหลับปุ้ยเลยนะฮะ
ครับ ครับ
และก็สารสกัดจากคาโมไมล์ทำให้หลับนะฮะหลับลึกหลับง่ายหลับสบายยิ่งขึ้นวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ใครอยากได้รีบแคปหน้าจอเลยครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาพิเศษเพียงสามร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับใครสนใจนะฮะเบอร์และขึ้นด้านล่างแล้วนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม โปรนี้ที่นี่ที่เดียวเม้าส์มันส์คันปากหรือว่าที่ ไลน์ แอด พี แมทไซ ตามด้วยดีไนท์นั่นเองนะครับเพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะคร
ฮัาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
บ่ ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ